สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเคยครับวันนี้มีสินค้าดีๆ ที่จะมานำเสนอแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้เป็นคิวของตัวนี้ครับ สว่าน Makita นะครับนี่เป็นสว่าน Makita ไร้สายนะครับ สามารถที่จะเจาะกระแทกได้ด้วยนะครับ เป็นสว่าน Makita ที่ใช้แบตเตอรี่นะ สิบสอง โวลต์นะครับ เนื่องจากว่าบ้านผมเนี่ยมีตัว Makita ไร้สายที่เป็น สิบสอง โวลต์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซื้อ สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ อันดับแรกเลยคือน้ำหนักเบา ผมไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ สิบสอง โวลต์ เพราะ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่เนี่ยขนาดมันไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เลยแบบซื้อ สิบสอง โวลต์ แต่จริงๆ สิบสอง โวลต์เนี่ยมัน compatible กับอุปกรณ์ของ Makita ได้อยู่สัก สี่สิบห้าสิบ รุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็น สิบแปด โวลต์เนี่ยมัน compatible กับพวกอุปกรณ์ไร้สายของ Makita เนี่ย สองร้อย กว่ารุ่นก็คือเยอะกว่ากันเยอะนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความแรงก็ต้องยอมรับว่า สิบแปด โวลต์แรงกว่านะครับ ปัจจุบัน Makita ทำตัว สี่สิบ โวลต์แล้วด้วยนะนะครับ แต่แบตเตอรี่แพงมากนะ สี่สิบ โวลต์เนี่ยแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเริ่มต้น สามพันห้าร้อย หรือ สี่พัน เนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะครับ ก็มาดูกันเซตนี้เป็นเซตตัวสว่าน Makita ที่มาพร้อมแบตเตอรี่สองก้อนแล้วก็แท่นชาร์จที่เป็นแบบชาร์จธรรมดานะไม่ใช่ชาร์จเร็วอีกหนึ่งอันนะครับ มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างดีกว่ามา ผมแกะกล่องให้ดู ตัวนี้มาพร้อมตัวกระเป๋าของ Makita นะครับนี่ backpack backpack นี่ให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมจำสเปคได้นะก็คือมันสามารถจะเจาะปูนได้อยู่ที่ประมาณ สิบ มิลกว่าๆนะครับ แล้วก็ค่าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบหก นิวตันเมตร ไม่ได้เยอะมากนะ ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นตัว อืม สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวที่เป็นตัว สี่แปดหนึ่ง รุ่นเขาอะตัวนั้นจะได้ ร้อย ร้อยสิบห้า นิวตันเมตร เยอะมากนะ แต่ถ้าไปเทียบกับพวกมิลวอกกี้ตัวใหม่ที่เพิ่งมานะ ตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร อ่า ก็เยอะอยู่ แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าไปเจอ สี่สิบ โวลต์ของ Makita ตัวใหม่ อันนั้นคือแบบบ้าพลังไปเลย อ่ะ มาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรนะครับ กล่องหน้าตาแบบนี้ สวยดีนะ นี่ เห็นไหม คือดูดีมากนะ จริงๆ นะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ กดปลดล็อกปุ๊บนะ แล้วเอาออก อ่า มาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ผมก้มกล้องให้ดูนะครับ มานี้ ก็แน่นอนมีใบรับประกันนะครับ แต่ใบรับประกันของ Makita ตัวนี้ผมต้องไปติดสแตมป์เองมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดอากรสแตมป์สองบาทเนี่ยใช่จริงๆด้วย ผมต้องไปติดเองนะครับ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือของ Makita นะครับ กับพวกใบโบชัวอ่าใบโบชัวเขาก็จะมีแบบนี้ ตัวที่เป็น สิบสอง โวลต์ เห็นไหมตัว สิบสอง โวลต์ นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ compatible กับ สิบสอง โวลต์ ประมาณนี้ตามที่เห็น ผมเลื่อนกล้องให้ดูใหม่ดีกว่า ประมาณนี้นี่ ครับ สิบสอง โวลต์ compatible นะครับ กับอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นตัว สิบแปด โวลต์ line up ที่ผมบอกอ่ะ คือ โอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วนี่หว่าตอนนี้ เยอะมากสำหรับ สิบแปด โวลต์ เห็นไหม เยอะจริงๆสำหรับ line up สิบแปด โวลต์ นะ เยอะจริง เยอะจริง นะครับ แล้วก็คู่มือนะ ซึ่งจะบอกถึงตัวสเปคต่างๆ ว่าอะไรยังไงก็อยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ ก็ ไปอ่านกันนะครับว่าใช้งานอะไรยังไงบ้างนะ ประมาณนี้นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอะไรไม่รู้อีกหลายอันนะครับ อันนี้ก็ เป็นคู่มือเหมือนกัน อันนี้ อันนี้เป็นคู่มือของแท่นชาร์จ อันนี้เป็นคู่มือของสว่านนะครับ ทีนี้ข้างในมีอะไร ให้ดูกันนะครับ นี่ ข้างในมีอะไรบ้าง เอาอันแรกก่อน แท่นชาร์จ ผมให้ดูแท่นชาร์จ แท่นชาร์จหน้าต่างนี้นะ นะครับ เป็นรุ่น ขึ้นมาอีกหน่อย เป็นรุ่น เอ่อ ดี ซี สิบ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จแบบชาร์จช้า ชาร์จธรรมดา ไม่ใช่ชาร์จเร็ว ถ้าเป็นตัวชาร์จเร็วจะเป็น ดี ซี สิบ เอส ดี นะ นะ อันนี้จะเป็นชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ก็แถมมาใน ในเซ็ตก็ถือว่าโอเคนะ นะ ประมาณนั้น แล้วก็ให้แบตเตอรี่นะครับ ที่เป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์เนี่ย เนี่ย จะไม่มีกันไม่ให้แบบว่าเป็น connector ไปโดนอะไรเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันช็อตนะ ประมาณนั้น ก็หน้าตาประมาณนี้ สิบสอง โวลต์ ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่ ผมถึงบอกไงว่า Makita ตัว สิบสอง โวลต์เนี่ย น้ำหนักมันไม่ได้หนักมาก มันก็ไม่ได้เป็นภาระในการแบบใช้งานอะไรที่มันยุ่งยากหนักอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะ เวลาชาร์จกับแท่นชาร์จก็ประกบเข้าไปแบบนี้ ล็อกเรียบร้อย นะครับ เวลาออกก็ กด แล้วก็ดึงออกอ่านะครับ ตัวแท่นชาร์จก็จะมีสีแดงกับสีเขียวกระพริบ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะบอกอยู่ว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ย ตัวสีแดงกับสีเขียวก็จะ อ่าจะเรียกว่าอะไร แบตเตอรี่เต็มสีแดงจะดับนะครับ แล้วก็สีเขียวจะสว่างค้างนี่ตามนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นตัว สิบแปด โวลต์เนี่ย มันจะมีลักษณะของการจ่ายพัดลมเป่าตัวแบตเตอรี่ด้วย อันนี้ สิบสอง โวลต์ก็เลยไม่มีนะนะครับ อันนี้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับที่เขาให้มา แล้วเขาให้แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยใส่เข้ามากับตัวสว่านเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ประมาณนี้ ของหน้าตาประมาณนี้นะ คือดูดีอ่ะจริงๆ เดี๋ยวผมให้ดูสว่านดีกว่า อ๋อใช่ข้างในมีอะไรอีกข้างในมีอีกผมลืม ข้างในมีนี่ ตัว ดอกไขควงนะครับ สี่แฉกนะของ Makita ให้มาด้วยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะในตัวสว่านนะครับเดี๋ยวผมให้ดู หน้าตาสว่านเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวเหมือนจะเรียกว่าเริ่มต้นก็ประมาณนั้นได้นะก็คือ มันเป็นมอเตอร์แบบธรรมดาไม่ใช่ บี แอล ไม่ใช่ brushless นะครับปกติถ้าเป็น brushless เนี่ย Makita จะเขียนตรงนี้เป็น บี แอล เลยอันนี้ไม่ใช่ brushless นะครับเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่าน ถ้าเป็น brushless ก็จะมีแรงบิดที่ดีกว่านี้นะครับก็ประมาณนั้น ตัวนี้ก็เลยขับเคลื่อนอยู่ที่ตั้งแต่ สิบจุดแปด โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ให้ รอบของการหมุนที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบนะครับต่อนาทีนะแรงกระแทกนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ หกพัน กว่าจนกระทั่งถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับนี่ก็บอกอยู่แต่ไม่ได้บอกถึง ค่าแรงบิดนะแต่เท่าที่ผมจำได้ค่าแรงบิดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่นิวตันเมตรถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ งานสวยเหมือนกัน สไลด์เอาแบตออกนี่ใส่เข้า นะครับตัวนี้ก็ใช้คล้องกับเข็มขัดนะหรือว่า ขอบกางเกงเนี่ยเวลาเราขึ้นที่สูงก็อยากจะสะพายไว้ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเข้าปรับออก เนี่ยกดเข้ากดออก นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาพูดง่ายๆ แล้วก็มีไฟส่องสว่างซึ่งความสว่างของหลอดไฟก็ถือว่าใช้ได้นะ อาจจะไม่ได้สว่างมากที่สุดเหมือนพวก Makita รุ่นใหม่ๆนะ Makita รุ่นใหม่มันไฟมันจะสว่างกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะราคาเริ่มต้น ถ้าซื้อชุดเปล่าๆจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับเซตนี้ที่ผมได้มาอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับประมาณนั้น ตัว อ่า body อื่นๆมีอะไรบ้างก็จะมีตัวปรับตัวนี้ครับความเร็ว นะถ้าเราปรับไปที่เลขสองก็หมายความว่าเราต้องการเน้น speed เราอยากได้ speed เร็วๆนะครับ ไปเลขหนึ่ง จะสังเกตว่ามอเตอร์ช้าลงแต่นะครับมอเตอร์ช้าลงก็คือเน้น torque ที่มากขึ้น ถ้าเราต้องการค่าแรงบิดที่มากขึ้นเราก็จะเลือกมาที่ตัวนี้นะครับเลขหนึ่ง แต่อยากได้เร็วก็คือเลขสองอันนี้ก็ใช้ทำอะไรก็พวกเจาะปูนอ่า เจาะเหล็กประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะขันพวกสว่านไอ้ขันดอกสว่านไอ้ดอกดอกน็อตอะไรเนี้ยหรือเจาะพวกไม้ ทำเราเตอร์อะไรเงี้ยเออถ้าต้องการแรงบิดเยอะๆก็คงต้องเลือกตัวนี้ใช้ speed ช้าหน่อยนะครับ ส่วน ตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับปรับได้ว่า เราอยากจะเจาะแบบไหนนี่เห็นไหมถ้าผมเลือกมาตรงนี้ก็คือเป็นการเจาะแบบที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เจาะเลยเออเป็นการขันน็อตพูดผิด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราก็จะเอาพวกดอกไขควงใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ บิด เพื่อล็อกนะครับก็ยอมรับว่าล็อกได้แน่นหนาดีนะไม่เหมือนพวกไขควงจีนแบบถูกๆมากๆนะมันผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะคือความนิ่งของดอกมันจะไม่ได้เนี่ยดูแล้วกัน นิ่งไหม มันจะมันจะแกว่งไงเวลาที่เราเจาะเวลาเราไขไขน็อตอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ work อันนี้คือแบบ work ดีนะทีนี้ผมเลือกไว้สำหรับการขันน็อตเห็นไหม ขันน็อตแล้วผมก็ปรับค่า torque ได้ว่าผมอยากได้ torque เท่าไหร่ผมก็ปรับไปนี่ เป็นค่า torque ผมว่าผมปรับ torque ไว้ที่ประมาณ เลขห้า เวลาเราขันเนี่ย เห็นไหม มันมันจะเขาเรียกว่าเป็นการปรับค่านิวตันเมตรเวลาที่เราขันน็อตไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหขันเต็มกำลังพอดีน็อตหวานเกลียวฟรีอะไรประมาณนี้นะครับปรับได้ปรับได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบระดับนี่เรียกยี่สิบ นะครับ อ่าก็แน่นแน่นอยู่ นะครับก็ตัวนี้เป็นลักษณะของการขันน็อตนะครับส่วนถ้าเราอยากจะ เจาะเนี่ยเราก็เลือกแล้ว ถ้าแบบนี้นะครับเป็นการเจาะที่ใช้สำหรับเจาะเหล็กกับเจาะไม้ นะครับจะไม่ได้มีการแบบ เจาะกระแทกปูนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับแต่ถ้าเราปิดมาอีกอันหนึ่งอันเนี้ยบิดมาทางนี้อันนี้จะเป็นการเจาะปูนแล้ว อันนี้เจาะปูนแล้วเป็นการกระแทกปูนเพื่อที่จะเจาะเข้าไปในชิ้นปูนซึ่งจริงๆแล้วสว่านพวกนี้มันไม่ใช่เป็นโรตารี่นะครับแล้วก็ค่าแรงกระแทกเนี่ยมันจะสู้พวกโรตารี่จริงจังไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอพวกแผ่นเป็นพวกปูนสำเร็จรูปที่แบบเป็นปูนเสริมแรงเนี่ยพวกนี้เจาะไม่เข้านะบอกไว้ก่อน พวกอิฐมวลเบาพวก อิฐบล็อก อันนี้สบายบอกเลยแต่ถ้าเจอพวกอิฐเสริมแรงอันนี้เจาะไม่เข้านะต้องไปใช้พวกสว่านที่เป็นโรตารี่ที่มีแรงกระแทกมากกว่านี้อืมนะครับซึ่งผมก็มีไว้มีโอกาสผมจะมารีวิวให้ดูนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาใช้ในกรณีแบบทั่วๆไป พองานหนักก็อาจจะไปใช้ลักษณะที่เป็นสว่านกระแทกแบบโรตารี่ซึ่งอันนั้นก็จะตอบโจทย์กว่านะครับอันนี้มารีวิวให้ดูกันครับสำหรับตัวสว่าน Makita ที่ วันนี้เอามา รีวิวให้เพื่อนๆเห็นเป็นตัวเริ่มต้นราคาไม่แพงนะถ้าใครมีแบตเตอรี่สิบสองโวลต์อยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยหาได้ถูกสุดก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองทดสอบนะครับในการเจาะปูนให้ดูนะครับ ซึ่งเจาะไม้เนี่ยบอกเลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอันดับแรกก็คือผมจะปรับโหมดนะครับไปที่ โหมดเจาะปูนนี่กระแทกนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ ผมเอาแรงบิดเยอะสุดเลขหนึ่ง นะครับดอกเป็นดอกเจาะปูนขนาด หกจุดห้า มิลนะครับสำหรับเจาะฝังพุกทั่วไป ผมขอเอาเป็นอิฐตัวหนอนแล้วกันซึ่งบอกเลยว่าอิฐตัวหนอนนี่แข็งมากนะ พวก อิฐแดงหรือว่าพวก อิฐบล็อกหรือว่าอิฐมวลเบานี่คือแบบสบายอ่ะอันนี้คือจะลองเจาะแบบ อิฐตัวหนอนให้ดูซึ่งอิฐตัวหนอนแข็งมากนะมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ผมเพิ่มไป speed สองดีกว่าเนาะดูเหมือนมันจะช้าไปหน่อย ก็อย่างที่เห็น เข้า นะครับแต่ออกแรงนิดหน่อย ช่วงแรกที่เห็นเนี่ยช้าเพราะว่าพอดีเปิดเป็น speed หนึ่งอยากได้แรงบิดนะแต่ว่าแรงกระแทกมันน้อยไปก็เลยเปิด speed สองนะครับเพื่อใช้ในการเจาะปูน ถามว่าเข้าไหมเข้านะ ผมให้ดูเนี่ย เข้าไปถึงสุดนี่เลยนะ เยอะอยู่ฝังพุกได้แน่นอนนะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้างานเจาะเยอะๆพวกนี้ มันจะ เขาเรียกว่าใช้เวลาในการเจาะแต่ละครั้งนาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสว่านที่ เขาใช้กันเนี่ยมันจะมีสว่านที่เขาเรียกว่าเป็นสว่าน โรตารี่ นะครับตัวที่ผมใช้อยู่เป็น เอช อาร์ หนึ่งหกหก สิบสองโวลต์นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ให้ดู เที่ยวหน้าจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ลองเจาะให้ดูก่อนแล้วกันว่าถ้าใช้โรตารี่มันเร็วขนาดไหนนะดูนะ เริ่มนะครับ นี่คือแบบมิดด้ามเลยนะแป๊บเดียวเห็นป่ะ โรตารี่นะครับของ Makita เอช อาร์ หนึ่งหกหก นะตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับ แต่ก็คืออยากจะเดี๋ยวบอกถึงประเด็นให้ทราบว่าคือว่าก็เนี่ยแหละคือ เอช พี สามสามสาม ตัวนี้ก็คือเป็นสว่าน ในราคาที่ประหยัดมากใส่แบตสิบสองโวลต์นะครับไม่แพง นะครับหาซื้อได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเองก็เจาะปูนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปเนี่ยเหลือเฟือครับแต่ต้องการเน้นความรวดเร็วก็อาจจะต้องมาใช้ตัวนี้ เอช อาร์ หนึ่งหกหก นะเป็นสว่านโรตารี่นะ แต่ว่าด้วยน้ำหนักที่ก็ดูสิไปใหญ่กว่าไว้เที่ยวหน้าผมจะมารีวิวตัวนี้ดูวันนี้คือให้ดูก่อนว่าถ้าเจาะปูนเป็นยังไงนะครับสำหรับเจาะไม้ผมบอกเลยไม่มีปัญหาครับตัวนี้เหลือเฟือ ก็ฝากไว้ครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับสวัสดีครับ